ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเข้ามาหุ้นวันละ 15 นาทีวิเคราะห์ตลาดรวมนะคะ วันนี้เราจะมาดูตลาดรวมกันนะคะ วันนี้คือวันที่ 31 นะคะ วันอาทิตย์นะคะแล้วก็ถ้าสมมติพี่ๆทุกคนฟังคลิปไปแล้ว มีตรงไหนที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถสแกน QR code หรือว่า ID Line มาถามผิงได้นะคะ ไม่งั้นก็โทรมาถามก็ได้ไม่ต้องเกรงใจเนาะแล้วก็ผิงก็รบกวนพี่ๆทุกคนช่วยผิงกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สามารถกดติดตาม YouTube ของผิงได้เลย เพราะว่าผิงจะมีการอัปเดตคลิปให้ดูทุกวันเลยนะคะถ้าสมมุติเป็นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ จะอัปเดตคลิปดูว่าวิเคราะห์หุ้นรายตัวนะคะ ส่วนวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์จะอัปเดตคลิปที่วิเคราะห์ตลาดรวมนะคะ โอเคต่อมาเราจะมาดูว่าข้อจำกัดความรับผิดชอบนิดนึงนะคะ ว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับการอ้างอิงเท่านั้น ไม่ได้ไว้เป็นคำแนะนำในการลงทุน ผู้ปฏิบัติงานที่ตามในวิดีโอนี้เป็นผู้รับผิดชอบเอง หุ้นใดๆที่เรากล่าวถึงในวิดีโอมีไว้สำหรับความต้องการของคอร์สเรียน ไม่ใช่เพื่อวัตถุประสงค์ในการแนะนำนะคะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเซตแล้วก็SET50 SET100กันนะคะ ว่าคือสรุปนิดนึงว่าของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะมันเป็นไงบ้างแล้วก็ส่วนที่สัปดาห์ที่ถัดไปเนาะเราสามารถวางแผนเป็นไงบ้างได้นะคะ โอเค ต่อมากดเข้าสู่โปรแกรม Homily ก่อนนะคะ แล้วก็กดที่รูป 3 แท่งเพื่อเข้าสู่หน้ากราฟนะคะ ต้องรอแป๊บนึงนะคะ โอเค ตอนนี้ตรงนี้เป็นชื่อหุ้นเนาะเลยตอนนี้มันเป็นที่กราฟของเซตแล้วนะคะแต่ละเซตแล้วเท่าที่เราเห็นเนาะว่าคือ วันศุกร์นี้เนาะคือตลาดคือปิดแดงนะคะ คือ มันปิดที่ราคาปิดที่ 1,466.98 นะคะ แล้วก็เมื่อวันศุกร์เนาะคือตลาดมันได้เกิดสัญญาณ stop loss มาแล้วนะคะ วันศุกร์นี้นะ เลยก็ต้องบอกว่าเนาะตอนนี้นะ สัญญาณที่เตือนความเสี่ยงอ่ะมันได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ เลยหลังจากนั้นนะ คือเราต้องเข้าใจเนาะตลาดมันก็จะเริ่มไม่ดีแล้ว งั้นเราควรระมัดระวังเพิ่มขึ้นมาเยอะนะ แล้วก็ส่วนเงินทุนมันก็ไหลออกมาตั้งนานแล้วผิงจำได้ว่าคือ คลิปที่ผิงอัดไว้ไอ้ วันอาทิตย์ที่แล้วอะที่วิเคราะห์ตลาดรวมเหมือนกันเนาะผิงได้เตือนไว้นะว่าคือช่วงนี้ตลาดคืออยู่ช่วงที่พักตัว คือเลยช่วงเวลาที่พักตัว จริงๆแล้วเราควรระมัดระวังด้วยนะคะ ตอนนั้นผิงได้เตือนไว้แล้วเนาะเลยจริงๆแล้วนะ คือถ้าสมมุติอยู่ที่ช่วงเวลาที่ผิงเตือนอ่ะงั้นจริงๆแล้วเราไม่ควรที่คือที่ ลงทุนมาเยอะๆในช่วงนี้เนาะแล้วก็ตอนนั้นที่บอกว่าต้องรอให้สัญญาณยืนยันว่าสัญญาณความเสี่ยงอ่ะมันเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะงั้นตอนนี้นะคะมันคือมีสัญญาณยืนยันจริงๆแล้วนะคะเลยก็ต้องบอกว่าเนาะตอนนี้สัญญาณเกิดขึ้นจริงๆแล้วงั้นเราก็ต้องทำตามสัญญาณเลยนะคะแล้วก็รายใหญ่มันก็น้อยลงมาสักพักแล้วตอนนี้เนาะรายใหญ่คือต่ำกว่า 50% ก็ถือว่าที่ไม่สามารถคุมราคาได้เนาะ แล้วตอนนี้ที่เราบอกว่าถ้าสมมุติเราสามารถคือเข้ามาตลาดเล่นหุ้นช่วงเวลาที่increase เกิดขึ้นเนาะสัญญาณ increase เกิดขึ้นตั้งแต่ วันที่ 6 ของเดือน 11 ของปีที่แล้วเนาะตอนนั้นราคาอยู่ที่ตลาดประมาณอยู่ที่ 1,260 บาทนะคะ1,260 จุดนะคะหลังจากนั้นจริงๆแล้วมันถือว่าเป็นช่วงที่โอกาสค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็นแถบขาวแนวโน้มใหญ่คือขาขึ้นเนาะ ก็มีรายใหญ่เข้ามาเก็บ เข้ามา support ด้วยนะคะเลยก็ต้องถือว่าที่ถ้าสมมุติเราสามารถเข้าช่วงที่หลัง increase เกิดขึ้นนะคะงั้นก็ถือว่าที่มันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดีเราน่าจะทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าสมาชิกของเราเนาะก็ทำตามสัญญาณนะคะพวกเขาก็ทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะนะคะอย่างเช่นเหมือนซิก้าเนาะ ก็มีสมาชิกเราหลายคนเนาะก็ทำได้กำไรจากซิก้าเหมือนกันเนาะคือ60กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มี90กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีเนาะที่ได้กำไรมาจากตัวซิก้าอย่างเดียวนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ตัวนี้คือเซตนะคะเลยที่เราบอกว่าตอนนี้คือเซตเนาะมันจะstop loss เกิดขึ้นแล้วแล้วก็เงินทุนไหลออกมานานแล้วแล้วก็รายใหญ่ก็ น้อยลงมานานแล้วอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราทำตามสัญญาณเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู weekly นิดนึงนะคะ weekly graph weekly graph คือตอนนี้แนวโน้มใหญ่ยังเป็นขาขึ้นเนาะแต่ว่าเรามาดูนะคะว่าช่วงนี้เนาะหุ้นมันก็3สัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเนาะมันก็ลงมาแล้วก็ที่3สัปดาห์นี้เนาะเงินทุนนะคะมันก็ไหลออกด้วยนะคะเงินทุนไหลออกนะคะแล้วก็คือสัปดาห์นี้คือเงินทุนไหลออกเพิ่มขึ้นด้วยก็ต้องบอกว่าที่ตอนนี้นะคะ ตลาดมันก็ถือว่าที่ความเสี่ยงก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะแล้วก็สีเขียวรายคอนดิดอยก็มีการเพิ่มขึ้นเหมือนกันส่วนรายใหญ่นะคะก็มีการต่ำลงเหมือนกันเนาะเลยก็ไม่ว่ายังไงนะคะคือแม้แต่ตอนนี้แนวโน้มใหญ่ยังเป็นขาขึ้นแต่ว่าช่วงที่เขาพักตัวช่วงที่เขายอดตัวนะคะเราต้องระมัดระวังว่าเขาจะหลุดแถบขาวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมติเขาหลุดแถบขาวเนาะอันนี้ถือว่าที่ระยะกลางอะระยะกลางของตลาดเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นไม่ดีแล้วนะคะเมื่อกี้แค่เป็น daily เนาะ daily มันได้เกิดสัญญาณที่ stop loss เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าของ weekly ยังไม่ได้เกิดขึ้นเนาะเลยเราต้องระมัดระวังด้วยว่าคือ weekly เขาจะเกิด stop loss ไหมถ้าสมมติเกิดขึ้นอันนี้ถือว่าที่ตลาดมีโอกาสที่จะลงนานด้วยนะคะ แต่ว่า ถ้าสมมติเนาะก่อนที่เขาจะหลุดแถบขาวนะคะ ถ้าสมมติสามารถกลับไปได้ อันนี้ก็ยังถือว่าที่มีโอกาส แต่ว่าคือจริงๆแล้วอ่ะคือตอนนี้มัน daily ก็มันได้เกิด stop loss แล้ว งั้นจริงๆแล้วเราก็หลีกเลี่ยงช่วงนี้ไว้ก่อน รอให้มันได้เกิดสัญญาณ increase อีกทีหนึ่งเราค่อยเข้ามาเล่นใหม่ก็ได้เหมือนที่ช่วงที่มีโควิดเนาะเหมือนที่ตอนนั้นเนาะช่วงที่มีโควิด ที่เราบอกว่ามันก็ได้เกิด สัญญาณ increase มาแล้ว ตอนนั้นเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติเราได้ทำตามที่ แนวโน้มใหญ่ของเขานะคะ งั้นหลังจากนั้นเมื่อที่เขาเกิด stop loss เกิดขึ้นนะคะ งั้นเราก็หลีกเลี่ยงช่วงนั้นก่อนเราเล่นที่ช่วงนี้งั้นหลีกเลี่ยงช่วงนี้ไป งั้นเมื่อที่เขาได้เกิดสัญญาณ increase มาแล้ว โอเค เราก็เข้าไปเล่นที่ช่วงนี้ งั้นเมื่อที่เขาเกิด stop loss มาแล้ว งั้นเราก็ ไม่เข้าไปยุ่งกับเขานะคะ ทำตามสัญญาณอย่างเดียว เราก็สามารถที่จับโอกาสได้ แล้วก็หลีกเลี่ยงความเสี่ยงได้นะคะ โอเค อันนี้มันเป็นที่คือเมื่อกี้คือพูดถึงว่าweekly เนาะเลย weekly ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวัง แล้วก็ส่วน monthly graph นะคะ monthly graph ตอนนี้นะคะ มันก็ยังเป็นแถบเหลืองอยู่นะ ก็ถือว่าที่ ดูจาก monthly graph ของเขาอะแนวโน้มใหญ่มากของเขาแนวโน้มยาวของเขาอะยังเป็นแนวโน้มใหญ่ขาลงเลยนะคะ มันแค่บอกว่าช่วงนี้มีการขึ้นมาบ้างนะคะ ก็เหมือนที่เมื่อกี้ที่ให้ดูว่า daily เหมือนกันเนาะก็ตรงนี้ช่วงโควิดเขามีการขึ้นมานิดนึง ขึ้นมาบ้าง แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการลงมาบ้างตอนนี้ก็มีการขึ้นบ้าง งั้นตอนนี้ก็น่าจะมีการลงมาบ้าง แต่ว่าเขาจะลงเยอะไหม แล้วก็ลงถึงแค่ไหนนะคะ อันนี้คือตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณชัดเจน งั้นสิ่งที่เราทำได้เราแค่ทำตามสัญญาณอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะเงินทุนก็ยังเป็นเงินทุนไหลเข้าอยู่เนาะ ส่วนรายใหญ่รายใหญ่ก็ไม่ถือว่าที่เยอะนะ เลยก็ต้องบอกว่าคือรายใหญ่ไม่เยอะเขาก็ นอกจากก็ซื้อพอได้ ยากอะ เลยตรงนี้เนาะก็ต้องบอกว่าคือ ช่วงนี้เนาะ monthly มันก็บอกว่าช่วงนี้เนาะเราก็ยังต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าคือตอนนี้แนวโน้มใหญ่ของเขายังอยู่ที่แนวโน้มใหญ่ขาลงนะคะรายใหญ่ก็ไม่ได้เยอะมา support ด้วยนะคะ โอเค นี่เป็นเซตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซต50ด้วยนะคะ เซต50พิมพ์ชื่อหุ้นแล้วก็กด enter ได้เลยนะดู daily ก่อนเนาะdaily โห daily มันก็ได้เกิดสัญญาณ stop loss มาตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสแล้วนะ แล้วก็เรามาดูนะคะ คือวันศุกร์เนาะมันเซ็ต50ก็ลงเหมือนกัน ปิดที่ 916.66 นะคะ แล้วก็เงินทุนก็ไหลออกมาสักพักแล้วเลยก็เหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าจริงๆแล้วสัญญาณของ monthly มันได้เตือนไว้แล้วนะคะว่ามันจะเข้าสู่ช่วงพักตัว งั้นเราควรต้องระมัดระวังแล้ว แล้วก็พอที่ช่วงเวลาที่เขาพักตัวรายใหญ่ก็ค่อยๆน้อยลงเหมือนกันนะ ตอนนี้คือต่ำกว่า 25% ด้วยนะคะ เลยก็ต้องบอกว่าตรงนี้นะเหมือนกันเลยนะคะว่า SET50 ก็ต้องบอกว่ามันได้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นและเราก็ทำตามสัญญาณเหมือนกัน โอเคดู weekly ด้วยweekly มันจริงๆแล้วเนาะ SET 50มันก็คล้ายๆกับที่เซ็ตเนาะ ตลาดเซ็ตนะคะเลยอันนี้ก็3วันที่ลงมาแล้วแล้วก็แต่ว่าคือเงินทุนของเขาเนาะคือไหลออกมา5สัปดาห์แล้วนะคะเลยอันนี้จริงๆแล้วตอนนั้นนะเราควรระมัดระวังตั้งแต่ ตอนนั้นแหละนะคะตั้งแต่ที่เราเห็นว่าที่เงินทุนไหลเข้าอ่ะแท่งแดงเงินทุนไหลเข้าอ่ะเขาเริ่มปังลงแล้ว เพราะว่าเงินทุนไหลเข้าเขาเริ่มน้อยลงปังลงอ่ะเราก็ต้องเริ่มเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะแล้วก็ส่วนสีเขียวคนติดตัวเต็มเลยนะคะไม่มีสีเขียวไม่มีสีแดงเลยรายใหญ่เลยนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าคือ SET 50นะ weekly graph อ่ะ ยังเสี่ยงมากเลยนะคะ เลยถ้าสมมติเราเนาะถ้าสมมติเรามีที่ถือยาวนะคะ ที่ของ SET 50เนาะอันนี้ก็ต้องมองว่านะคะที่มันความเสี่ยงก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะแล้วก็ส่วนที่ monthly นะคะ monthly โห monthly ก็ยังเป็นแถบเหลืองเลยก็บอกว่าที่แนวโน้มใหญ่ยังเป็นขาลงเลยนะคะเงินทุนมีเงินทุนไหลเข้ามา3วันก็ถือว่าที่เขาจะมีการขึ้นมานิดนึงแต่ว่าคือเมื่อที่แนวโน้มใหญ่ขาลงแล้วก็เขาขึ้นที่ช่วงเวลาที่แนวโน้มใหญ่ขาลงอ่ะเมื่อที่เขาขึ้นเขาก็แค่ขึ้นเป็น rebound เนาะ คือถ้าสมมุติเขาจะ rebound แล้วก็กลายเป็นที่ขึ้นยาวอ่ะยังไงก็ต้องให้เขา มีสัญญาณ stop increase เกิดขึ้นก่อนอ่ะอย่างเช่นเหมือนตรงนี้มีการเกิดขึ้นก่อนแล้วก็เขาก็จะถึงจะขึ้นไปได้แล้วก็ก่อนที่สัญญาณ increase เกิดขึ้นเขาจะมีการขึ้นมาก่อนอันนี้มันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคืออย่างน้อยเขาต้องมีสัญญาณ increase เกิดขึ้นแล้วถึงจะเป็นสัญญาณยืนยันว่าเขาจะขึ้นยาวได้เลยตอนนี้เนาะยังไม่มี รายใหญ่ก็ไม่มี support เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้คือสีเขียวคนติดดอยนะคะ เลยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่มีรายใหญ่ support มีแต่สีเขียวคนติดดอยตรงนี้เนาะก็ต้องมองว่าที่ในระยะยาวมากกราฟมังอ่ะของเซ็ต50ก็ถือว่าที่เสี่ยงมากเหมือนกันอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติ เรากำลังจะมองว่าคือเขาจะขึ้นได้หรือว่าไม่ได้เนาะคือจะเปลี่ยนเป็นขึ้นยาวได้หรือว่าไม่ได้เนาะเราก็สามารถติดตามไปได้ว่าคือสุดท้ายเนาะเขาจะเกิดสัญญาณ increase หรือเปล่านะคะรอให้สัญญาณมันเกิดขึ้นก่อนรอให้สัญญาณยืนยันเกิดขึ้นก่อนนะคะ โอเคนี่เป็นที่เซ็ต50เดี๋ยวเรามาดูเซ็ต100ด้วยนะคะเซ็ต100พิมพ์ชื่อหุ้นแล้วก็กด enter ได้เลยเซ็ต100เดี๋ยวดู daily ก่อนนะคะ daily โหเกิด stop loss ตั้งแต่วันพฤหัสแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็ส่วนวันศุกร์เนาะวันศุกร์ก็ปิดแดงเหมือนกันนะ2 2,000 ปิดที่ 2,060.65 นะคะ สัญญาณ stop loss เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนเงินทุนก็ไหลออกมาสักพักเหมือนกันจริงๆแล้วอันนี้กราฟนี้เนาะรายใหญ่เขาก็มีการน้อยลงมา แล้วก็ตอนนี้คือเหลือถึงประมาณ 25% เนาะจริงๆแล้วอันนี้ก็คล้ายๆกันกับเซ็ต50นะคะเลยมันก็คำอธิบายเนาะมันก็ตามเหมือนที่เซ็ต50เลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่ weekly มันก็ <laughs> เหมือนกันหมดเลยนะ <laughs> weekly ก็ต้องบอกว่าเนาะอันนี้ราคามันก็หลุดลงมาที่3สัปดาห์ต่อเนื่องแล้วแต่ว่ามันยังเป็นแถบขาวเนาะเลยก็ต้องบอกว่าที่แนวโน้มใหญ่คือขาขึ้นแต่ว่าช่วงนี้มันอยู่ช่วงพักตัวเลย เมื่อที่ช่วงพักตัวเราต้องระมัดระวังว่าห้ามให้ราคาหลุดแถบขาวหลุดเส้นสีเขียวเส้นชีวิตนะคะโอเคแล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะเงินทุนก็ไหลออกมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็5สัปดาห์แล้วเนาะ มีแต่สีเขียวคนติดดอยไม่มีรายใหญ่เหมือนกันแล้วก็คือสีเขียวคนติดดอยคือเพิ่งขึ้นด้วยเลยก็ต้องบอกว่านะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเซ็ต50ก็ต้องมันก็บอกเราว่าเราต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะที่กราฟ week เหมือนกันนะคะส่วนกราฟ month เรามาดูนะคะ แถบเหลืองแนวโน้มใหญ่ขาลงเหมือนกันเนาะแต่ว่าช่วงนี้มีการขึ้นมาคือขึ้นแบบ rebound นิดนึงนะคะเพราะว่าเขายังไม่ได้เกิดสัญญาณ increase เนาะเลยถือว่าที่เขาขึ้นที่ช่วงนี้มันขึ้นเป็น rebound ส่วนเงินทุนมันก็ไหลเข้าอยู่นะคะเงินทุนไหลเข้าแล้วก็แต่ว่าไม่มีรายใหญ่เข้ามา support เนาะก็ต้องถือว่าที่แล้วก็มีสีเขียวคนติดน้อยอยู่นิดนึงเลยก็ต้องถือว่าที่เรายังไงเนาะก็ต้องรอให้สัญญาณยืนยันเกิดขึ้นก่อนถึงจะบอกว่า SET50 เนาะเขามีโอกาสที่จะขึ้นยาวได้ถ้าสมมติมันสัญญาณ increase ไม่ได้เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าคือเขาแค่ขึ้นเป็นช่วง rebound ไม่ได้ขึ้นที่ยาวมากนะคะเลยตรงนี้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างพี่ๆทุกคนพยายามทำตามสัญญาณเลยติดตามสัญญาณไปทุกวันนะคะเราเล่นหุ้นเราอย่าบอกว่าเราไม่มีเวลาเราไม่รู้ว่าวางแผนยังไงดีถ้าสมมติเราไม่มีเวลาเราก็สามารถคือใช้กราฟที่ง่ายๆมาช่วยเราดูได้เนาะว่าตอนนี้แนวโน้มใหญ่ของตลาดเป็นไงบ้างมีรายละเอียด support หรือเปล่าแล้วก็มันได้เกิดสัญญาณ แจ้งโอกาสหรือว่ามันได้เกิดสัญญาณเตือนความเสี่ยงเราก็แค่ทำตามสัญญาณทำตามกราฟเฉยๆมันก็ช่วยเราประหยัดเวลาได้เยอะนะคะอย่ามาบอกว่าคือเราไม่รู้เนาะ เราเล่นหุ้นเราลงทุนไปแล้วเราต้องรู้ว่าเงินทุนของเราเราจะป้องกันยังไงเราจะคือหลีกเลี่ยงความเสี่ยง ยังไงนะคะอันนี้มันเป็นที่พื้นฐานมากที่นักลงทุนต้องทำนะคะโอเคอันนี้เลยพี่ๆทุกคนนะคะคือช่วงนี้เนาะคือที่บอกว่า จริงๆแล้วคือตลาดมันเข้าสู่ช่วงพักตัวมาคือก็มีสักพักแล้วเนาะแล้วก็คือสัปดาห์ถัดไปนี้เนาะเราก็ต้องยิ่งระมัดระวังด้วยเพราะว่ามันมีสัญญาณที่เตือนความเสี่ยงเกิดขึ้นมาแล้ว เลยสัปดาห์ที่ถัดไปนี้เนาะคือพี่ๆทุกคนคือสามารถคือ ถ้าสมมุติเรามีการลงทุนเยอะๆงั้น เราก็สามารถคือทำให้ เงินลงทุนของเรามันน้อยลงมาก่อนหรือว่าคือพักก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็คือรอให้สัญญาณของตลาดมันดีขึ้นแล้วเราก็ค่อยลงทุนเพิ่มขึ้นหรือว่าค่อยลงทุนเข้าไปใหม่ก็ได้นะคะงั้นช่วงเวลานี้ช่วงที่ตลาดมีความเสี่ยงเราควรทำยังไงดีงั้นเราก็เอาเวลานั้นน่ะมาศึกษาก่อนไงมาศึกษาว่าคือช่วงนี้ เรา จะทำให้ตัวเองพัฒนาต่อยังไงเราก็ ตอนที่เราคือเตรียมตัวเองให้พร้อมแล้วงั้นเมื่อที่ตลาดมันมีโอกาสที่มาอีกแล้วงั้นเราถึงจะจับโอกาสที่ได้ให้ได้ไม่ใช่เหมือนตอนที่โอกาสที่มันมาคือของรอบที่แล้วนะคะรอให้มันผ่านไปที่ใกล้ถึงที่ช่วงนี้แล้วถึงจะมารู้สึกว่าไอ้มันตลาดมันขึ้นจริงๆแต่ว่าเราพลาดโอกาสไปแล้วตอนนั้นมันตลาดมันก็เพิ่งเริ่มขึ้นทำไมเราไม่จับที่ตั้งแต่ตอนนั้นล่ะทำไมต้องรอถึง มันขึ้นมานานแล้วแล้วก็ค่อยมาจับล่ะมันทุนก็สูง ราคาก็สูงก็พลาดโอกาสไปนะคะความเสี่ยงก็สูงทำไมต้องทำอย่างนี้นะคะโอเคเลยช่วงนี้เนาะพี่ๆทุกคนพยายามศึกษาเยอะๆก่อนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ โอเคแล้วก็การสอนของวันนี้นะคะก็ประมาณก็แค่นี้เนาะแล้วก็พี่ๆทุกคนถ้าสมมติฟังคลิปไปแล้วมีตรงไหนที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถสแกน QR code หรือว่า ID Line มาถามผิงได้เลยนะคะ แล้วก็ผิงก็รบกวนพี่ๆทุกคนช่วยผิงกดไลค์กดแชร์คลิปให้หน่อยนะคะสามารถกดติดตาม YouTube ของผิงได้เลย แล้วก็ ผิงจะมีการอัปเดตให้ดูทุกวันเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนอีกทีนึงแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนเล่นหุ้นทำกำไรได้เยอะๆเนาะรวยๆเฮงๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ